นี่เบ่งดวดตัเดีไปเด้อทัสุนสวัสดีทัพสุนมันนี่ตอนเช้าผลก็มีน้องผู้นั่งเราไปเรามาสนาเขาหลอเราไปสนาเราเราไปเจอ ตอนนี้ตอนเช้าประมาณห้ามมงออกไปลั่ป่าด้ยไ,ไปสุนทรกัรเด้วหมุพื้นด้ยงานในงานเล่นน่ะกําลังไป

ยเขาเย่าแหละสุนการเดอร์จะน้อยเลยท่าผสมเลย๋ยวนี้เหลาล่าได้หมูป่าแล้วกำลังไปเต็มหมูป่าเลยเหายินเทือนึงบัดหนึ่งคือสิคื่อลนะตรงนี้เหากำลังไปเหมูป่าเลยเขลาล่าได้แล้ว บันไปเด้อไปเบิ่งปนักกันเด้อตัวนี้บนใหญ่เด้อเข้มสุดเด้อก็ประมาณสี่หักกันแหละงานเดียวเด้อหมุนน้อยนะหมุหมุนใหญ่นะตอนหองหินนะไปสินักกันเด้อเข้มสุดเว้ย มื้อใดกมือล่ํปตรอละถ่ยให้ท่นผู้ชมกันเด้อก็มีบันบันคุณขก็เว้าดีบันคุก็เว้าบ่ดีแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเด้อตาที่ทมไมัดก็เบิ่งเนาะไบ่มัดก็บ่เป็นหยังเด้อท้ป่าเด้อ สุดท้ายเปนี่ไปจุนไปจุนหอไปเจอเลยท้ายเปนี่ไปแล้วอาเจ้ขอนอนไลค์เกลือไปเลยสิลปการเรื่องบริตัดโตเลยดู

เดิเด้อเดิงไปสินกันเด้อถ้าพี่น้องชวาวลาวพี่น้องชวาวไทยพี่น้องอเมริกาเวียนนานด้ิเดี๋ยว้องหละหล,ะหละด้ย

loại đấy, chúng nó chỉ là bung lên nữa đấy. nè, yêu sao chỉ bỏ nó, chẳng có bỏ nè, cười cười đừng đưa, này la đấy,

จัลอนะเปดเด้ดิดี๋ยาจัน้อไอบเป็ดงั้นจ้าอีอไ้เจาเป็ตมาเลยเอนหนมเคือจ่อคือบวลอไปเด้อี่ยคือี่ยลอไดยังสยี่ยบวน้อมไ้เราล่อนโตอ่จไปเด้อทับสุนยเลยได้ละที่นี่นะ แล้วมอก็ยังม่สวยห้ฟังอ่ะก็ผ่าด้วยอีตาแล้วก็เสยจก็ไม่ได้กินเดดเด้อแต่ก็จะไปหาตัวเก็บเไปันเไปไปหาตเก็บไปนะไปสิไปเดี๋ยวขาดอวมันป่นดินล้ ตีโนีเนี่ยตปปนเลยเตีโด๊เน่ก็แต่ว่าไม่ยอเยอ่ะตัวไปเลยด้อไมสูเลยไเราเ้ตไปตุ้ออชอเขียบเอาเตืน้นนา<ป>

เมาจะอต่อฮะออราตอจะหอมที่งตราควรจะต้องหมอยเชยอมตอนตัวจะทอแค่อกไปนค่รสอย่างี้หออ่บนนอกทอดแตงบนคนัญจ้่ตาโคเชียงนะยะเ้าถ้าถ่นเต้ก็แค่ดิ่วตาฟ้าตาฟ้าเจ้าต้องอ่า หมูแที่ออาไปไปปั e. đầu, đầu, mm ่นกานกิน hmm. ด mm ้วยพี่น้องด้วยนี่เขาเอาพลอตัวกุวกินได้ยึดไทยเอลุลุกเกไปตาด็กุฎิักนเจ้ากิเอตัวเล้ขอเรียกบะบะบะบ๊ะไปใจิลีไปดูถ่านนิงกเดือทสเด้